เงินนะครับ
แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวลวดเชื่อมนะครับเป็นลวดเชื่อม
ลวดเชื่อมเงินก็คือใช้งานเชื่อมแอร์นะครับ เชื่อมท่อแอร์ ทีเนี้ยเวลาใช้งานเสร็จปุ๊บอะ ให้วาง ส่วนที่มันร้อนนะครับ ไปฝั่งนู้น เวลาหยิบใช้งานต่อจะได้ไม่ไม่ เดี๋ยวหยิบซ้ายหยิบขวาอะไรเงี้ยนะครับ ลวกมือได้นะครับ เพราะว่าอันนี้ผมเคยโดนแล้วเป็นเส้นเลยนะครับ อ่ะให้วางไว้ไว้ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น gas lighter นะครับ ก็คือเป็นตัวจุด อ่ะเนี่ยครับ อ่ะก็คือจะเหมาะกับการใช้งานกับถุงมือ <laughs> เพราะว่าถ้าเป็นไฟแช็กจุดไม่ได้นะครับ อันนี้หรือไม่จุดเทียนเนี่ย ตัวนี้ก็ได้เหมือนกัน ถ้าใครแบบใช้นี้เราไม่ถนัดนะ ก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับ อ่ะแล้วก็ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว flux นะครับ flux F L U X ก็คือมันน้ำยาเชื่อมประสานแหละ ช่วยในการประสานนะครับ ก็คือจะทำให้เราเชื่อมงานง่ายขึ้น นะครับ ในจุดที่ยากๆอะไรเงี้ย ถ้าจิ้มมันไปอ่ะจะจะง่ายขึ้น ข้างในเป็นผงนะครับ ข้างในเป็นผง เพราะนั้นวิธีการก็คือ ถ้าเราลวดจุ่มไปธรรมดาสมมติลักษณะนี้นะอ่ะผมจุ่มให้ดูกัน เนี่ยไม่ติดนะครับ วิธีการก็คือเดี๋ยวเราจะเอาปลายไฟเนี่ย พ่นที่ลวดเชื่อมนะครับ อ่ะให้มันมีความร้อน พอมีความร้อนอ่ะมันจะเริ่มหลอมละลาย ก็คือจะเป็นของเหลวเนาะ ถ้าเราจิ้มลงไปปุ๊บไอ้ที่เป็นผงอยู่ก็จะติดขึ้นมานะครับ เพราะนั้นลวดเชื่อมจะใช้ลักษณะนี้ ก็คือเป่าให้ร้อนก่อนแล้วจิ้มเข้าไป นะครับ ช่วยในการประสานนะ ก็ทำให้เชื่อมง่ายขึ้น ก็ถามว่าใช้ตอนไหนนะครับ ส่วนใหญ่ก็ถ้าวิ่งถ้าใช้ไนโตรเจนอัดผ่านอ่ะผมก็แนะนำให้ใช้มัน มันจะเชื่อมได้ง่ายขึ้นนะครับ เชื่อมได้ง่ายขึ้น อ่ะ หรือถ้าอย่างที่เราลองกันนี้ไม่ใช้ก็ได้ นะครับ แต่เดี๋ยวผมลองให้ดูเนาะ ตัวนี้ก็เหมือนกันในกระบอกนี้ก็เหมือนกันนะครับ อ่ะ ทีนี้ เวลาเราจุดนะครับ ก็จะเปิด แอล พี จี ก่อน นะครับ อย่างผมถนัดขวาเนี่ย ผมก็จะอังมือด้านนี้นะครับ ด้านซ้ายนะ อ่ะเสร็จปุ๊บ ผมก็ใช้ gas lighter ในจุดนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ อ่ะอันนั้นแก๊ส gas lighter ก็ระวังนิดนึงนะครับ มันจะพลึบนิดนึง แล้วก็การเปิดตัวแก๊ส แอล พี จี นะครับ เปิดเบามากๆนะครับ อย่าเปิดแรงนะ คือถ้าได้ยินเสียงฟู่ไม่ใช่แล้วนะ เสียงฟู่คือมันจะลุก เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นนิดเดียวพอให้ผิวพอสัมผัสได้ว่าเอ้ยมันมีแก๊สไหลอยู่ นะครับ มีแก๊สไหลอยู่ก็พอ พอเปิดมาเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราค่อยปรับตรงวาล์วตรงนี้ นะครับค่อยปรับตรงวาล์วตรงนี้ อ่ะทีนี้นะครับ ผมก็จะจุดนะครับ จะเริ่มจุดแล้ว ปัญหาคือถุงมือผมอันนี้มันชอบมี เศษอะไรไปติดนะ ขอเคลียร์กันอ่ะ เปิดนะครับ อ่านิดนึงครับปิดพัดลม โอเค ทีเนี้ย เดี๋ยวพอจุดมาใช่ไหมครับ ผมก็จะเอาอังมือนิดนึงเนาะ ให้พอรู้สึกพอ นิดเดียวนะครับ ถ้ามีเสียงอย่างที่บอกคือมันมันจะ ไฟมันจะลุกเกินนะครับ เดี๋ยวอันตรายด้วย นิดเดียวพอนะครับ อ่ะ ทีนี้ถ้าถ้าเป่าเอ่อถ้าผม หมุนวาล์วตรงเนี้ย มันก็จะมีเห็นเป็นตัวแก๊สพ่นออกมานะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ผมจุดนะครับ จุด เนี่ยผมก็จุดไม่ค่อยติดตัวนี้
ปืนยิงแก๊ส
ผมก็จุดไม่ค่อยติดนะผม ผมชอบใช้นี่มากกว่านะ
แก๊สสีแดง
อ่ะประมาณนี้นะครับ
ไม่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 เจอ
เราก็เพิ่ม อ่ะ นี่ผมเปิดออกซิเจนอัดเข้าไปนะครับ อ่ะ
เสียว
อ่ะค่อยๆนะค่อยๆหมุนอย่างเงี้ยครับ อ่ะเมื่อกี้ เนี่ยมีไฟส้มอยู่นะครับ เนี่ยเท่านี้ได้แล้ว ก็คือเปลวไฟส้มมันหายไปก็ใช้ได้แล้ว จะเป็นประมาณนี้อ่ะทีนี้ การเชื่อมนะครับ ก็คือเราให้ความร้อนเนาะผมก็ลืมก่อนเชื่อม ให้ความร้อนนะครับทีนี้ปลายไฟอ่ะสามารถไล่ความร้อนไอ้ไล่เศษสิ่งสกปรกได้นะครับ มันจะสะอาดขึ้นนิดนึง อ่ะที่มีควันเนี่ยคือมีพวกน้ำนมน้ำยาอยู่ข้างในนะครับน้ำมันทองอยู่ข้างใน เนี่ยจริงๆแค่เปลวแค่นี้พอแล้วครับ ไฟส้มหายพอแล้ว ทีนี้ก็อย่างที่บอกนะครับเวลาให้ความร้อนก็เอียงนิดนึงแล้วก็การจับจะเป็นลักษณะนี้นะครับจับลวดเชื่อม แล้วก็ ตัวไฟเชื่อมเนี่ยครับกับลวดเชื่อม ให้เก้าสิบองศา นะครับให้เป็นเก้าสิบองศาเพราะว่าเราจะเห็นนะครับเราจะเห็นแล้วเราก็จะหมุนเอานะครับ ทีนี้อ่ะ นี่คือการให้ความร้อนนะครับ แค่นี้พอแล้ว ไม่ต้องเขย่านะ แค่นี้พอครับ อ่ะแป๊บนึงนะ เนี่ยเอาออกปุ๊บความร้อนไม่ได้ออกปุ๊บความร้อนไม่ได้นะครับ อ่าจับตาดูดีมันจะไวมาก เสร็จปุ๊บเราลวดเชื่อมไว้ตรงนี้นะครับ มันก็จะไหล ทีนี้ก็ถูๆนิดนึงนะครับ อ่ะ เราดูได้ลักษณะนี้เมื่อกี้อย่างเมื่อกี้ได้แล้วนะครับ เนี่ย สีออกแดงๆส้มๆประมาณนี้ เนี่ยได้แล้วอ่ะ นี้ผมจะ เชื่อมเนาะ นะครับก็คือเป็นไฟเป็นชิ้นงานแล้วก็เป็นลวดเชื่อม นะครับ อย่าเอาไปอยู่ข้างหน้านะเพราะว่าไฟมันแรงนะครับ อ่ะทีนี้เราก็ถูนะครับ ถ้ารู้สึกว่ามันร้อนก็เอาออกนะครับ ร้อนเกินก็เอาออก อ่ะ เนี่ยลวดเชื่อมมันจะไหลไปข้างหน้าครับ ลักษณะประมาณนี้ เสร็จปุ๊บวางไว้แล้ว ปิดตัวของออกซิเจนก่อนนะครับ เนี่ยเสียงมันจะเบาลง แล้วก็ปิด ค่อยๆนะครับค่อยๆหมุนทีแรก อ่ะ ปึ๊บ เนี่ยดูภาพขมับ เวลาเชื่อมเสร็จอย่ามือจับนะครับ
มันจะเย็นเกินไป ไม่ตัด
ครีมนะครับแล้วก็เวลาเสร็จปุ๊บเพื่อความปลอดภัยเนาะระวังหัว เพื่อเพื่อความปลอดภัยนิดนึงนะครับก็
ชื่อเลย
จับปุ๊บอะโยนลงน้ำได้เลยนะครับ มันจะเย็นแต่ว่างานจริงอย่าไปโยนนะ นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเอากรรไกรช่วยตัดหน่อย
ตัดตัดครึ่งอะนะ
ตัดท่อครับใช่ครับผมจับให้ครับ ตัด ตัดแล้วเดี๋ยวใช้ครีมบีออกมาดูข้างในครับว่า เป็นยังไงบ้างอ่ะเนี่ย มันตัดง่ายอยู่แหละเพราะมันอ่อนนะครับ เวลาท่อทองแดงเจอความร้อนมันจะอ่อนนะครับ
มันจะมีความร้อน
ใช่ อ่ะ พออ่ะแค่นี้พอเนี่ยครับดูคราบเขม่าข้างในนะ อ่ะบิดบิดให้หน่อยครับ
นึกว่าไม่มา
เนี่ยดูคราบข้างในครับ ใช่ ก็คือมันจะมีคราบเขม่าเยอะมาก ทีนี้ ถ้าผมใช้ตัว ของไนโตรเจนนะครับ อย่างแรกก่อน อ่ะผมต่อท่อยาวนิดนึงนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราใช้เกจนะครับ อ่ารบกวนเอาถังมาให้หน่อย ถังไนโตรเจนนะครับสีเทาเนี่ยถังใหญ่เลยครับ อ่ะทีนี้นะครับก็คือไนโตรเจน
เรียนเรียน เรียนไปแล้ว
ผมจะไนโตรเจนไว้นะครับ
เรียน
ก็ให้ต่อที่เกจสายสีเหลืองนะครับ
ก็อย่างนี้แหละ ต้องมีต้องมีชื่อ
เดี๋ยวสายนี้มันจะได้ออก
ชื่อ
อ่ะ
แยก
ต่อสีเหลืองนะครับ
แยก เชื่อมอืม
นะครับ เสร็จปุ๊บ <coughs> ตัวสีน้ำเงินนะครับ ผมจะต่อกับตัววาล์วข้อที่สองตัวนี้ วาล์วสองตัวนี้
อืม
อ่ะ เสร็จปุ๊บ ผมก็จะเอามาต่อกับตัวท่อตัวนี้นะครับ
รอแฟน
ต่อท่อตัวนี้แล้วก็พันด้วยเทปพันสายนะครับ ก็คือที่พันด้วยเทปพันสายเนี่ย ก็คือบังคับให้ลมมันไปออกทางรูนี้นะครับ แต่ว่าพันนิดเดียวพอ เปลือง ก็เนี่ยเหมือนบังคับให้มันไปออกทางด้านนี้นะครับ ใช่ อันนี้เป็นแบบคว่ำครับ ในเวลาที่เราเปิดเนี่ยครับ ลมก็จะอัดออกไป แล้วออกทางด้านนี้ อ่ะ ทีนี้เวลาเปิดถังไนโตรเจนเปิดวาล์วเลย หันหันมาทางผมนะ วาล์วไม่ให้วาล์วถังเนาะ อ่ะ เปิดครับ ใช่ อ่ะ พอครับ แค่นั้น ทีนี้ อ๋อ มันมีวาล์วมันเปิดอยู่หน่อยเนาะ อ่ะ ก็จะออกทางด้านนี้ ทีนี้เราเปิดแค่ อย่างตัวนี้เนี่ย สเกลมันอ่ะ อ่า ตัวเลขที่ใกล้สุดคือสิบนะครับ ครึ่งหนึ่งคือห้าเนาะ ทีนี้เราเปิดไว้ประมาณห้าก็ได้ครับ เปิดเลี้ยงไว้ จะอยู่ประมาณนี้ครับ ลองลองเอามืออังดูได้
ไว้มา
ใช่ แต่นี่ถือว่าเยอะนะ ห้าใช้ได้เลยครับ จริงๆเปิดประมาณสามอ่ะ ก็โอเคแล้ว ก็บางเนี่ย เทปพันสายเนี่ยมันให้บังคับให้ลมไปออกทางนี้นะครับ แต่ว่า <coughs> อย่างเช่นถ้าไปเชื่อมตัวคอยล์ร้อนอะไรพวกนี้ เรามีตัววาสวิตอยู่แล้ว เราก็ไหลไปตามระบบเขา แต่นี้เทสให้ดูนะครับ ผมเปิดมันเยอะนะ อ่ะ นี่ผมเชื่อมนะครับ อันนี้ผมจะเชื่อมมันแบบคว่ำนะ นะครับ อ่าอย่าใกล้มากครับ จริงๆเวลาเชื่อมกันนะอย่าใกล้มาก แนะนำไกลๆนิดนึง เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าแต่ละคนเปิดเท่าไหร่ ประมาณนี้นะครับ อ่ะทีนี้ เราก็ต้องคอยเช็คนะครับว่าจริงๆต้องมีคนคอยเช็คด้วย อ่ะ
อันนี้ขึ้นนี้
ใช่ครับ ถึงห้าไหมครับดูแต่ว่ามีอยู่แหละ ก็ที่ต่อไกลๆเพราะว่าเดี๋ยวมันละลายครับ ตรงนั้นถึงห้าไหมครับ เดี๋ยวผมกลัวไม่เห็นผล
ไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึงเปิดให้หน่อยครับ ประมาณห้า อ่ะต้องมีคนเลี้ยงนะคนนี้
ห้าอาจารย์
อ่ะอ่ะประมาณนี้คือมันจะเชื่อมยากนะครับมันจะเย็นเนี่ยเห็นปะ
นี่มันหล่นนะ ห้าได้อยู่ห้าได้
มันจะเย็น มันจะแดงช้ายากๆนิดนึงนะ
แล้วก้อนนั้นนี่มาเพื่อลดเขม่าข้างในใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าไปแทนออกซิเจนข้างใน
อืม
นะครับ นี่ก็เชื่อมนะครับ
ความก็เหมือนกันอาจารย์
ใช่ ทำก็ทำเหมือนกันครับ ใส่แล้วโอ๊ยทำนี่ขอโทษ ย้อย เนี่ยมันที่บอกว่าสายอยู่ข้างล่างเนี่ย มันจะเกิดลักษณะนี้ได้ เป็นก้อนเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราเราฝึกเชื่อมกันไม่ต้องใช้ไนโตรเจนนะครับ อ่ะหมุนเอาก็ได้นะครับ นี่ผมเชื่อมนานๆให้ดูนะ อ่ะโอเค ก็ปิดนะครับ อ่า ปิดในตัวเลยก็ได้
ตัดเลย
เอาเลยครับอาจารย์ อึ๊บ
ปลาต้น
ทีนี้ก็ ผ่าครับเจ้าหน้าที่ผ่าออกครับ
พิสูจน์หลักฐาน
เหมือนเดิมครับ อ่าโอเค อ่ะ เนี่ยมีไหมครับ
อืมอ๋อ
ต่างกันเยอะเลย
อ๋อมันเป็นสีทองไอ้สีของทอง
ใช่
เยอะเลย อืม ขอบสอบเลย
ต่างกันเลย ต่างกันเลยครับใช่ ที่ดูไอ้พวกเนี้ยไปตันท่อรูเข็ม
จารย์แล้วไม่จิ้มอันนี้อ่ะ
อ๋อถ้าเมื่อกี้ผมจิ้มนี้มันน่าจะง่ายขึ้นนะผมลืม เพราะปกติถ้าลวกนี้ผมไม่ค่อยจิ้มเท่าไหร่ ยกเว้นแต่แบบจะจิ้มตอนแบบคอมเพรสเซอร์อะไรอย่างเงี้ย เอาระวังระวังระวัง
ร้อนนี่ร้อนนะ
จารย์ลองจิ้มให้ดูนะ
จิ้มให้ดูหน่อย เอ่อ
มันจะจิ้มได้เลยนะ
ถ้ามันยังร้อนอยู่นะ ถ้ามันยังร้อนอยู่นะ เดี๋ยวค่อยจิ้มให้ดูก็ได้ครับ ลืมครับผมลืม ถ้าจิ้มมันจะไหลง่ายกว่านี้ครับ อ่ะ เนี่ยเพราะเนี่ยต่างกันลักษณะ ใช่ มันเลยบอกว่าถ้าถ้างาน ถ้าโอเคไปใช้งานจริงอ่ะมันจะลำบากแบบผมเมื่อกี้นิดหนึ่งครับมันจะไม่ค่อยร้อน อ่ะก็อาจจะต้องนานกว่านี้หน่อยเมื่อกี้ผมนานเชื่อมอันนี้นานกว่าเนาะ ก็คือยิ่งเชื่อมนานนะครับเขม่าเนี่ยยิ่งเยอะ ก็เลยอ่ะอันหลังเนี่ยอัดไนโตรเจนแล้วเชื่อมนานๆไปเลยให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงแต่จริงๆอ่ะมันต้องปืดเดียวจบ เนี่ยนะครับ ความสะอาดมันต่างกันเนาะ นะครับ อ่ะทีนี้